ถ้าเราได้กลิ่นของดอกไม้ เราจะเห็นการทำงานของจมูกกับกลิ่นที่มากระทบกันค่ะ จมูกเป็นอายตนะภายใน กลิ่นเป็นอายตนะภายนอก เวลาที่เราหอม เราจะรู้สึกเพลิดเพลิน แต่ถ้าเรารู้สึกเหม็น เราก็เพลิดเพลินเหมือนกันนะคะ เวลาที่เราอึดอัดกับสิ่งที่มันไม่เป็นอย่างที่ใจของเราอยากให้เป็น ทุกขเวทนาตอนนี้นะคะเป็นเรื่องที่น่าศึกษามากเลย ถ้าเราเนี่ยไม่ตีอกล่ำไห้อยู่กับสิ่งที่มันไม่เป็นดั่งใจเรา เรารู้ว่าทั้งหอมทั้งเหม็นเป็นความชอบชังที่เกิดดับอย่างฉับพลันเท่านั้น ใจของเราจะเรียนรู้ต่อไปได้กับทุกๆเรื่องในกระบวนการของการจัดการที่ดีค่ะ ปัญญาเป็นกระบวนการของการจัดการที่มาจากการเรียนรู้อย่างมีสติ เฝ้าสังเกตว่า ทั้งชอบทั้งชัง เป็นสุขเป็นทุกข์ที่เราได้เรียนรู้ว่ามันเป็นปรากฏการณ์เพียงชั่วครู่ อย่าตูหรือยึดถือไว้ว่าเป็นฉัน ถ้าเราถอดถอนสักกายทิฏฐิ ไม่มีสิ่งที่มันถูกใจฉันเป็นของฉัน ไม่มีกายฉัน ไม่มีใจฉัน แต่มันเป็นธรรมชาติล้วนๆได้เมื่อไหร่ เราจะกลายเป็นคนที่อยู่ในโลกอย่างโลกนี้ไม่มีฉัน มีแต่การกระทำ มีความรู้สึกเกิดดับฉับพลัน ภพชาติแห่งทุกข์ไม่เกิดอีก อิสระชนเช่นนี้จะพึ่งพาหัวใจของตัวเองได้ และจะทำให้โลกพึ่งได้ค่ะ มาช่วยกันทำให้โลกนี้มีอริยะ เพราะอริยะสร้างได้ค่ะ ธรรมสวัสดีนะคะ